มีชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านซ่อมยางเล็กๆ ริมถนน ทุกครั้งที่เขาเห็นรถเสียหรือเกิดอุบัติเหตุ เขาจะรีบเข้าไปช่วย เอาตะปูออกจากถนนเหมือนฮีโร่ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ในยามค่ำคืน เขาคือคนที่แอบตอกตะปูเหล่านั้นเอง เขาแค่ต้องการให้รถยางแตก แล้วคนขับไม่มีทางเลือก นอกจากต้องเข้าร้านของเขา ที่นั่นเขาจะใช้โอกาสรีดเงินลูกค้าจากความเดือดร้อนของพวกเขา ความโลภทำให้เขามองไม่เห็นความผิด เขาเริ่มขุดหลุมเล็กๆ บนถนน แล้วฝังตะปูแน่นๆ เอาไว้ ไม่ให้ใครหลุดรอดไปได้ ไม่นานธุรกิจของเขาก็เฟื่องฟู ภรรยาของเขาเคยเตือนว่าสิ่งที่เขาทำอาจเข้าคุกได้ แต่เมื่อเงินไหลมาเทมา ความลังเลในใจเธอก็เริ่มหายไป สุดท้ายเธอก็ร่วมมือกับเขาในทุกแผนการ คืนหนึ่ง รถบรรทุกขนาดใหญ่คันหนึ่งเหยียบตะปูแต่ไม่เป็นอะไร เขาโกรธจนบุกไปที่ไซต์ก่อสร้างใกล้ๆ ตะโกนใส่คนงานขอร้องไม่ให้ใช้ถนน แต่พวกเขามีใบอนุญาตถูกต้อง จึงโทรแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงก็ไม่พบความผิดอะไร จึงปล่อยเข้าไปพร้อมคำเตือน แต่เขายอมไม่ได้ คืนนั้นเขากลับไปโปรยตะปูเพิ่มอีกเป็นเท่าตัว ผลคือรถของคู่รักคู่หนึ่งยางแตกจึงไปที่ร้านของเขา ค่าซ่อมจริงๆ ไม่ถึง 10 ดอลลาร์ แต่เขาเรียกไป 980 ดอลลาร์ พวกเขายอมจ่าย ตั้งแต่นั้นเขาก็ทำแบบนี้ทุกคืน ออกไปในความมืดตอกตะปูลงถนนราวกับเป็นกิจวัตร วันถัดมาหญิงร่ำรวยคนหนึ่งขับผ่านเส้นทางเดียวกัน และก็ไม่รอด เมื่อมาถึงร้านเขามองเห็นเพชรบนตัวเธอ และรู้ทันทีว่าเธอมีเงิน หลังซ่อมเสร็จเขาขอไป 100,000 ดอลลาร์ แต่เธอจ่ายให้ 200,000 ดอลลาร์ พร้อมพูดเย็นชาว่า เงินสกปรก ฉันไม่เสียดายหรอก แม้จะรู้สึกสะอึกกับคำพูดนั้น แต่เงินก้อนโตก็ทำให้เขายิ้มออกอีกครั้ง คืนนั้นเขากับภรรยาเริ่มขุดหลุมลึกขึ้น และใช้สกรูตรึงตะปูให้แน่นกว่าเดิม รถยนต์ที่ผ่านมาจึงเสียหายหนักขึ้น คนต่อแถวยาวเหยียดหน้าร้านซ่อมของเขา ในวันเดียวเขากอบโกยเงินไปถึง 800,000 ดอลลาร์ เขาซื้อรถหรูให้ตัวเอง ของขวัญราคาแพงให้ภรรยา เขารู้สึกว่าเขาชนะแล้วในชีวิตนี้ แต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นาน หญิงร่ำรวยคนนั้นจู่ๆก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจเริ่มสืบสวนและติดต่อมาที่เขา เขาร้อนใจคิดว่าความลับเรื่องตะปูถูกเปิดเผย แต่เมื่อตำรวจแค่เอารูปเธอมาให้ดูโดยไม่มีหลักฐานอะไร เขาก็โล่งใจ พวกเขาปล่อยเขากลับ แต่ยังคงจับตาดูอยู่เงียบๆ